ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่า
EP นี้ก็
เออเสี่ยวอูฟื้นคืนชีพ
หลังจากที่คืนชีพเสี่ยวอูได้เนาะแล้วก็น้องก็เหมือนจะไปหาวงแหวนเพิ่มที่เสียไปอ่ะ
ใช่
ใช่ก็บอกว่าจะไปหาอันที่มันแบบประมาณ
คล้ายๆกัน
หกอันเดิมมัน50,000เหรอหรือ40,000
30,000
อ่า
30-40,000 เออ
อันเมื่อกี้ 60,000เนาะที่ค่าได้
น่าจะใช่
ใช่ก็
แล้วก่อนหน้านั้นเขาก็บอกเลยนะครับเสี่ยวอูว่าเดี๋ยวใครจะจัดงานแต่ง
ใช่
ให้ยิ่งใหญ่เออ
เขาขอแต่งงานว่าจะยินดีแต่งงานกับข้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ตอนนี้ก็คือพูดแบบว่าด้วยร่างกายด้วยสติสัมปชัญญะที่ 100%ก็คือแบบ
อืม ใช
ตกล่งจะแต่งด้วยแล้วก็เรียกพ่อด้วย
เออแล้วก็ถังซานได้บรรลุคัมภีร์
เสียนเทียน
เฉียนเทียนขั้นเก้าอะไรระดับเก้าอะไรโอ้โหเป็นดอกบัวสามอัน
ใช่ใช่ที่เป็นดอกดอกบัว
ดอกบัวไหมเออน่าจะดอกบัวเลย
ดอกอะไรไม่รู้ว่าดอกบัวไหมแต่เป็นดอกไม้สามดอก
ก็ ฉันเรียกดอกบัวหมดเลยอะ <chuckles> แล้วมันแบบโอ้โหอย่างเท่อะเป็นเหมือนกับอะไรสีขาวๆป้องกันร่างกายให้ถังซาน
อืม ใช่ อื ม อ่า
ซึ่งพ่อว่าพ่อเพิ่งเคยเห็น
อืม
เออ
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นคัมภีร์ที่เขาไม่มีใครรู้ค่ะพ่อ
<chuckles> เออ ใช่กลับชาติมาเกิดเขาเลยได้มาเฮ้ย
<laughs>
<chuckles>
แล้วก็ออกไปล่าสัตว์วิญญาณเนาะซึ่งเขาก็เหมือนกับพอน้องเสี่ยวอูรู้ว่าแบบถังซานสละ วงแหวนอะไรต่างๆเพื่อช่วยตัวเองอ่ะน้องก็พูดขึ้นเลยว่าเราจะไปล่าสัตว์วิญญาณกันทั้งที่ก่อนหน้านี้น้องไม่เห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้
เออ ใช่ ใช่น้องคิดมากครับเกี่ยวกับแบบถ้าฆ่าสัตว์วิญญาณอะ
ใช่ แล้วถังซานก็เลยแบบรับปากว่าจะล่าเฉพาะที่เขาแบบว่าปะทะแบบว่าจะทำร้ายเราก่อนนะเราถึงจะล่าถ้าสัตว์วิญญาณอันไหนที่แบบดีเขาจะไม่ทำร้าย
อืม อ่า ใช่ เออ แล้วแมงมุมนี่มาโจมตีเขาพอด
เหมือีนมาถวายว่าเอาวงแหวนมาให้จ้าอะไรเงี้ย
<chuckles> เออแล้วก็มีแบบว่ามาอันนั้นด้วยอ่ะ มีสำนักวิญญาณยุทธมารอบโจมตีอีกหลังจากที่ฆ่าได้แล้วอ่ะ
อ่า เพราะว่า เหมือนเขาไปให้เราดูฝั่งนั้นแป๊บหนึ่งเนาะ
อืม
ก็คือปีปีตงอ่ะบอกว่ามีงานให้ทำ
เอออันนั้นก็พัฒนาไปอีกนะวิธีการรวมวงแหวนเขาหรือรวมท่าเขาอ่ะสองคนนั้นอ่ะ
อืม ถูกเวลามากเจ้า
เออ
พัฒนาได้ถูกเวลาเลยอะไรเงี้ย
เออ
นี่แหละไม่รู้ว่าที่มาเมื่อกี้น่ะเป็นแก๊งของนิ่งหลงหลงไหมเอ้ยไม่ใช่นิ่งหลงหลง
หมูเรน่า
หมูเลียน่าไหมใช่ต้องรอดูแล้วก็น้อง
อืม แต่ อืมน้องแหละ
น้องเสี่ยวอู่ก็จะพยายามล่อเขาไปที่อื่นเพราะว่าถังซานกำลังดูดซับวิญญาณอยู่ไง
อืม ใช่
อืม
แต่พวกจักรวรรดิวิญญาณมันก็บอกว่านั่นตูปอหรือเปล่า
อืม
อืมไม่แน่ใจว่าพิษใหญ่มาเหรอ
มันอยู่ในเขตเขาไง
อ๋อเออว่ะ
ถังซานอยู่ในบริเวณนั้นอยู่ไง
อืมเขาเลยคิดว่าตูปอกำลัง
ก็เลยคิดว่า ใช่
นั่นอยู่
โอเคเดี๋ยวไปดูต่อกันนะคะ
อืม ครับ